อาจารย์ข้างๆ ครั้งแรกใช่ไหมคะ ถามว่ามีความ
ว่าจะคาดหวังอะไรกลับไปนี่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะ คือครั้งนี้เราจะรู้ลึกแล้วก็เราสามารถที่จะนำไปใช้แล้วก็โดยโดยตัวเองเนี่ยก็คือที่โรงเรียนเนี่ยก็ทำเกี่ยว
ทิพยสืบสานรักษาต่อยอด นวัตกรรมศาสตร์พระราชาครั้ง ยี่สิบเก้า นะฮะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเรื่องของการทำนา แล้วก็มันเป็นที่ลุ่ม นะครับ จนถึงปัจจุบันครับ สี่สิบห้า ปี ขออนุญาตเล่าให้ท่านฟังจบภายในสิบปกติจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ที่หาดทรายชายทะเลดินค่อนข้างที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ
ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ประเด็นจะมาจากที่บอกว่าน้อยสองพันสี่ร้อยหกสิบหกต้นได้ก็คุยกับดรรันว่า เนี่ยดรรันบอกว่าเฮ้ย เรากรมหลวงชุมพรอย่างเดียวนะร้อยปีหลวงปู่ศุข กรมหลวงชุมพรสิ้นเก้าสิ้นเขาไม่ได้เชิญเหรอ ไม่จะบอกว่าเป็น ทองคำแท้ๆแค่ ร้อยองค์องค์ที่ที่ว่าเดียว แต่ที่เป็นเนื้ออื่นเนี่ยยังมี
ครูอาจารย์ทุกท่าน ท่านรับเป็นภาระครับพูดแล้วผมก็
หลายท่านก็จะได้รับความรู้เกี่ยวกับโครงการนี้ไปอย่าง แน่นมากเลยนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปเผยแพร่ต่อยอดขยายต่อได้นะคะ ให้กับเยาวชนในโรงเรียนของอำเภอประทิวจังหวัดชุมพร คุณสมศักดิ์ชัยสิทธิ์เจ้าพนักงานป่าไม้ ท่านผู้บริหารและผู้แทนจากกระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงพัฒนาสังคมเพียงสุจริต วินัย จิตอาสาและกตัญญู
อยู่มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็โครงการที่เคยได้ไปเข้าดีนะคะสร้างรายได้ให้กับเด็กสร้างวินัยให้กับเด็กนักเรียนผักไฮโดรโปนิกเนี่ย
ของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้าไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา
เสียงร้องนะคะ พระราชาจากมัทรานะคะ จากน้องๆโรงเรียน วัดบางแหวนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณ
ผมขอพูดสักสิบนาทีนะครับ ขอเวลานิดนึงอยากให้พูดจากหัวใจนะครับว่าและผมจะไม่ดูสคริปต์นะครับ
โอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี คุณสมพร
หนูรู้สึกขอบคุณทุกคำสอนของพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นคติสอนใจในการทำความดีค่ะ ความดีนั้นทำยากเห็นผลช้า แต่พวกเราจำเป็นต้องทำค่ะ เพราะมิเช่นนั้น ความชั่วที่ทำง่ายจะเข้ามาแทนที่และพอกพูนอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันตั้งตัว แต่ละคนจึงต้องเพียรพยายามในการสร้างเสริมและสะสมความดีค่ะ ต่อจากนี้
เรามารวมตัวกัน ไม่ใช่งานสัมมนาทั่วๆไปนะคะ วันนี้ พี่น้อยพบว่า ไปมา ยี่สิบแปด ครั้งแล้ว ผู้นำเก่งทุกพื้นที่ แต่ที่ชุมพรเนี่ย สุดยอดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ ถ้าเสียงปรบมืออย่างนี้นะในหลวงไม่ได้ยิน พี่น้อยขออีกที ชาวจังหวัดชุมพรโชคดีมาก บอกเลย คนที่คิดทำความมีความขยัน ซื่อสัตย์สุจริต ก็จะยิ่งช่วยให้ประสบความสำเร็จ ในงานที่ทำสูงขึ้น
ขยับไหมคะ พร้อมที่จะให้การศึกษากับเด็กๆนักเรียนโรงเรียนนะคะ ทั่วประเทศซึ่งเราได้มอบให้ไปแล้วนะคะยิ้มยิ้มด้วยยิ้มยิ้มกว้างๆเลยค่ะได้หนังสือแล้วดีใจ
ไปเลยใช่ไหม อันพี่ผมขออนุญาตพี่ครับขออนุญาตนะครับ ตรงไหนตรงนี้เนี่ยไปไปไป
ใช่ค่ะตอนด้านนี้ไม่เห็นเลยนะคะ ต้องเถิบเถิบมานะคะ
หมดครับหมดครับ พร้อมนะ
ในนี้นะครับจะเป็นน้ำไหมครับแต่ตัวนี้เป็น
ถ่ายรูปไปได้นะครับ นี่คือไม่ใช่ดอกเขาเรียกว่าจานรองดอก นะครับ ดอกก็คือตรงนี้ที่เป็นปลี อ่านะครับ ที่เป็นปลีเก็บเกี่ยวเขาเวลาเราไปปักจากกันอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งถึงสองอาทิตย์ นะครับเนาะ ประโยชน์ของมัน หนึ่ง นะครับ ดีต่อใจ โอนาวัวตัวนี้เขามีความต้องการอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา เหมาะแก่การที่เขาจะเบ่งดอกออกดอกปูจุมพรชุดนี้นะครับ ผมทำมาตั้งแต่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ แต่เนี่ยอยู่ที่หกปี ครับหกปี คือเราเลี้ยงตั้งแต่เขาอยู่ในขวดนะครับ อยู่ในขวดแล้วเราเปลี่ยนกระถางเราเลี้ยงเขามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยหกปี เขาจะออกมาเรื่อยอยู่ที่ว่าช่วงนั้นเขาจะออกเป็นดอกหรือออกเป็นใบ นะครับ ออกเป็นดอกออกเป็นใบอยู่แค่ จริงๆมันจะเต็มทุ่งไว้หมดฮะ อากาศมันร้อนมันก็เลย มันอุณหภูมิมันไม่เหมาะกับการออกดอก
ตอนนั้นตอนที่จับมาตกแต่งอะมีความสุข
ใช่
เลือก
ดีดีดมแบบ
ให้เขียนชื่อไว้เดี๋ยวบอกคุณพี่ก็ได้ครับผมได้เอาครับแล้วก็เดี๋ยวใส่
เสร็จแล้ว
ครับปลูกง่ายครับพี่มันไม่ได้ยากครับผม
เอาเปลือกมะพร้าวใส่ลงไปนะครับแล้วก็เอาต้นข้าวมา
เดี๋ยวมันจะออกดอกเลย
อันนี้ตัดไม่เป็นไร
สวยงาม นะครับ ทุกต้นนะครับเราจะเก็บไว้ที่นี่
มันตื้นไป
นะครับเนาะผมทำล็อกล็อกหนึ่งไว้ให้พี่ๆโดยเฉพาะ นะครับผ่านมาวันไหนก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้
อ่าโอเค งั้นผมขออนุญาตเรียนเชิญวิทยากรนะครับ เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ
อะไรนะคะ ส่วนงานที่สองเป็นงานของโครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพรก็คือการจำหน่ายสินค้าของกาแฟขี้ชะมดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องนำเรียนเกี่ยวกับชะมดก่อนแล้วกันนะคะ
เอ่ออันอันแรกกิจกรรมแรกนะคะ ก็คือเป็นชะมดเช็ดค่ะ ขอย้อนไปก่อนค่ะชะมดเนี่ยจะแบ่งเป็นสองสายพันธุ์ด้วยกันค่ะ ก็คือชะมดเช็ดแล้วก็อีเห็นค่ะชะมดเช็ดเนี่ยก็คือเราจะนำไข่ของมันค่ะ ไปทำพวกมดเช็ดค่ะ ทีนี้เอ่อมาเริ่มที่ลักษณะทั่วไปของเขานะคะ เขาจะมีลำตัวที่ค่อนข้างยาวค่ะ หน้าเขารูทวารค่ะกับรูช่องเพศ ทีนี้วิธีการเก็บของเขาค่ะเราใช้มีดอะค่ะขูดบางๆเบาๆค่ะ แล้วก็นำเก็บใส่ภาชนะค่ะ ทีนี้กลับย้อนมาที่ไข่ชะมดค่ะ ประโยชน์ของเขานะคะ ก็คือที่น้องบอกไปตอนแรกค่ะ ที่มันไปหอมอะก็คือมาจากการสกัดแล้ว แล้วก็ส่วนมากเขาจะนำไปใช้ในพวกหัวไข่ชะมดไปด้วย เพื่อกลิ่นมันจะได้คงทนมากยิ่งขึ้น อันนี้คือประโยชน์ของเขา แล้วก็วิธีเก็บก็คืออย่างที่น้องบอกเมื่อกี้ค่ะ เราก็จะใช้มีดขูดบางๆเบาๆ ที่มีไข่ชะมดเนี่ยผสมอยู่ ทีนี้เอ่อราคาของเขาอะค่ะจะค่อนข้างสูง กิโลกรัมละ หนึ่งแสนถึงสองแสนบาท
เกี่ยวกับการรักษาสัตว์ป่าชนิดนี้ไว้เนื่องจากว่าสัตว์ป่าชนิดนี้ค่ะ พอทราบไหมไม่ทราบเลยใช่ไหมคะหนึ่งแสนถึงสี่แสนคายเมล็ดเนี่ยไม่เป็นเขาจะกลืนไปทั้งหมด แล้วบังเอิญว่าในลำไส้ของเขาเนี่ยมันมีเอนไซม์ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเก็บเองมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่ง
ขอบคุณมากเลยพี่เอ ค่ะ ไปค่ะ
สอบถามอะไรสอบถามเจ้าหน้าที่เราได้เลยนะคะบางทีอาจจะพูดออกมาไม่หมด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมสร้างสรรค์ชื่อ ทิพยสืบสานรักษาต่อยอดนวัตกรรมศาสตร์พระราชา ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า แล้วค่ะ เรามาที่จังหวัดชุมพร เรามาใน โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ ซึ่ง พอมาถึงโครงการเนี่ยพบกับความร่มรื่นเย็นสบาย
แต่ว่ากาแฟของเรานะคะขออนุญาตเสริมนิดนึงนิดเดียวค่ะ
จากเมื่อก่อนเนี่ย เป็นทรายเป็นที่ที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย
ยังอยากจะเสริมอีกนิดนึงค่ะ กาแฟเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ย
เก็บปุ๊บจะกินได้เลยนะคะเราต้องบ่มไว้หนึ่งถึงสองปีถึงจะทานได้นะคะ
ท่านทรงพัฒนาพื้นที่นี้สี่ร้อยสี่สิบแปด ไร่
ค่ะวิธีเอ่อวิธีการทานขอนิดนึงค่ะ
ให้เป็นที่ที่ ทำประโยชน์
ทานเหมือนไวน์
นะ สามารถที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้
ปากก่อนแล้วก็คั่วไว้ในปากแล้วกลืนลงไปแล้วก็ให้ดื่มน้ำเปล่าตามไปความหวาน
ในการ ดำรง
ที่ปากของเรา
ชีวิต
ค่ะอันนี้ขอแนะนำนิดนึงค่ะ
มีอาชีพ
ใช่ค่ะ
ที่ยั่งยืน
ใช่ค่ะลองทานดูค่ะลองดูค่ะ
ท่านพัฒนาในส่วนต่างๆ
จะหวานแน่นอน
แล้วให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาเรียนรู้ เข้ามาใช้สถานเนี่ยเป็นที่ที่จะนำกลับไปใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งที่อยู่ในเนี้ย มีการพัฒนาที่เยอะมากเลย ไม่ว่าเป็นต้นไม้ที่มีความหลากหลายสายพันธุ์ แล้วที่ดังที่สุดของเขาก็คือกาแฟขี้ชะมดนะคะ
ใครใหม่นะคะ ขอโทษทีค่ะต้องตะโกน
กาแฟขี้ชะมดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกาแฟขี้ชะมดนะ
ท่านที่สนใจนะคะจะ
ที่ดังมากอีกอันนึงก็คือน้ำหอม
ร่วมเดินทางเส้นทางธรรมชาตินะคะร่วมดูพืชพันธุ์ไม้ธรรมชาติ
ที่มาจากไข่ของชะมด นะคะ
แล้วก็ไปที่แซนดูนนะคะซึ่งไม่มีที่ไหน
ซึ่งชะมดเนี่ยเป็นสัตว์ สัตว์ที่
ในประเทศไทย
ขึ้นทะเบียนไว้นะคะ
มีที่นี่ที่เดียวนะคะในจังหวัดชุมพรค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสแล้วนะคะอยากจะให้ไปเดิน
ในการที่จะดูแลหรืออะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่นี่ก็ ดูแลอย่างเป็นระบบ นะเป็นโครงการของสมเด็จพระเทพรัตน์ซึ่งทำออกมาแล้วก็
เอามานี้เลยค่ะ
กาแฟหอมมากนะคะ แล้วก็ บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นมาก ติดทะเลนะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดทะเล ไม่คือไปมาแล้ว
มีน้ำไปด้วย
ยี่สิบแปด โครงการน่ะ แต่พบว่าโครงการที่เนี่ย ติดทะเลมีความสวยงามมาก อยากเชิญชวนให้ให้เอ่อเอ่อ พ่อแม่พี่น้องมาพักผ่อนที่นี่ มาเรียนรู้มาทำกิจกรรมดีๆที่นี่นะคะสำหรับโครงการของทิพยสืบสานรักษาต่อยอดครั้งที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เราก็ได้นำคณะครูที่ผ่านการคัดเลือกจากทั่วประเทศนะคะ มาเข้าร่วมโครงการ เพื่อเรียนรู้นวัตกรรมศาสตร์พระราชา โดยมี อาจารย์อดุลดาราธรรมนะคะนายกสมาคมเก่านักเรียน เอ เอฟ เอส เนี่ยท่านออกแบบ สื่อในการเรียนการสอนซึ่งเป็นสื่อทันสมัยในการที่เล่าเรื่องพระเจ้าอยู่หัวในกระดาษแผ่นเดียวอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่เลยแล้วก็มีสำนัก โอ เค เอ็ม ดี อีกมีดร.ดนัยจันเจ้าฉายประธานมูลนิธิทำดีและที่สำคัญที่สุดมีศูนย์คุณธรรมมีคุณหมอเดลนะมาร่วมกันทุกท่านเป็นจิตอาสาที่มาช่วยกันขับเคลื่อนโครงการนี้ไปในกลุ่มเป้าหมายที่เป็นครูอาจารย์ทั่วประเทศเพราะเรามองว่าครูอาจารย์คือคนที่จะถ่ายทอดเรื่องของ ศาสตร์พระราชาเนี่ยไปยังเยาวชนนะซึ่งเป็นกำลังสำคัญของอนาคตชาติต่อไปนะคะศาสตร์พระราชาของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยอยู่ใน สิบเจ็ด เป้าหมายแห่งความยั่งยืนของ ยู เอ็น เอส ดี จี ซึ่งเป็นความอัศจรรย์ที่สุดละ ท่านคิดของท่านมา เจ็ดสิบ ปีทรงคิดมา เจ็ดสิบ ปีทรงทำมา เจ็ดสิบ ปีอยู่ในคำว่าเข้าใจเข้าถึงพัฒนาทุกท่านใครที่มีโอกาสมาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้มาศึกษาเรื่อง พัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเองแล้วก็ไปพัฒนาเด็ก เยาวชนคนข้างบ้านใครก็ได้ชุมชนที่เราอยู่ทุกอย่างที่ท่านที่ท่านทรงคิดและทำขึ้นมาเนี้ยได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดีเลิศ แล้วยั่งยืน นะสำคัญตรงที่ว่าไม่ได้แป๊บเดียวยั่งยืนยั่งยืนแล้วทุกคนก็จะมีความสุขเราก็จะมีความสุข ร่วมกันไปในโลกปัจจุบันและโลกอนาคตทั้งหมดอยู่ในศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่เก้า ขอเชิญทุกท่านร่วมติดตามกิจกรรมดีๆนะคะที่ครั้งนี้ที่เรามาในโครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพรนะคะอยากให้ติดตามว่าสิ่งที่ท่านทรงคิดและทำไม่ได้เห็นได้ง่ายๆนะคะทุกอย่างเนี่ยต้องมีความเพียรมีระยะเวลามีการพิสูจน์ว่าเห็นผลสำเร็จนะคะเราไม่คุยกันที่เริ่มต้นเราคุยกันตรงที่ว่า สำเร็จแล้วแล้วก็นำมาเกิดประโยชน์ด้วยนะคะอันนี้สำคัญการคิดทำอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยเนี่ยอยู่ใน พี่น้องคนไทยทุกคนอยู่แล้ว นำศาสตร์พระราชามาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นเพื่อความเจริญยั่งยืนของประเทศชาติของพวกเราสืบไปนะคะขอบพระคุณค่ะ